ครับ สวัสดีครับผมนายทะเลกังขาวครับ
ครับผมวินนัชนนท์โลหะวัฒนวาสีครับผม
ค่ะแจนสุธาไทยนิยมวาดค่ะ
ครับ พวกเราเป็นกลุ่มสถาปนิกครับมีชื่อว่า Domestic City Unit ครับ เป็น Creative Playground ครับผม เรามีความสนใจว่าเราอยากจะ พัฒนาเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยเราเห็นได้ว่าพื้นที่สาธารณะในเมืองหรือในกรุงเทพเนี่ยมีจำนวนน้อยมาก เราก็ คิดว่าเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยในการผลักดันให้พื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่สาธารณะเนี่ยมีปริมาณมากขึ้นภายในสังคมของเราครับ เพราะพวกเราในฐานะที่เป็นสถาปนิกแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ยเราก็รู้สึกว่านอกจากจะทำงานในด้านของการออกแบบเพื่อตอบรับกลุ่ม ลูกค้าแล้วเนี่ยเรามองว่าเราน่าจะสามารถ มีส่วนช่วยในการตอบแทนแล้วก็พัฒนาพื้นที่ภายในสังคมด้วยครับเราก็เลยคิดว่าอยากจะเข้ามามีส่วนหนึ่งในการสร้างพื้นที่สาธารณะให้กับคนในชุมชนครับผม ก็คือเดิมทีเราเป็นกลุ่มที่ร่วมกันทำงานประกวดมาก่อนนะครับก็คือพวกเรามีการชนะการประกวดในหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานประกวดในระดับผังเมืองที่เราช่วยไปออกแบบเมืองในเป็นงานการประกวดแบบ วิชาชีพนะครับของทางสมาคมสถาปนิกเราก็ได้รับรางวัลที่1ตรงนี้เนี่ยเราก็เลย ได้มีส่วนช่วยในการพัฒนาแล้วก็แนะแนวทางในการพัฒนาพื้นที่เมืองแก่งคอยนะครับผมแล้วก็รวมถึงมีการ นอกจากนั้นก็ยังมีงานประกวดในเรื่องของเชิงพื้นที่สาธารณะให้กับทาง เอกชนแล้วก็มีในเรื่องของทำงานที่เกี่ยวข้องกับ งานวิจัยต่างๆที่ ตอนนี้ก็กำลังร่วมทำกับทาง Bangkok Design Week ด้วยครับผม
จริงๆแล้วอ่ะก่อนหน้านี้ในฐานะที่เราเป็นดีไซเนอร์เนาะในเชิงแบบ design process หรือ thinking process เนี่ยอันนั้นอ่ะเราอาจจะพอมีความเข้าใจกันอยู่บ้างแต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ที่เรามาเข้าเวิร์กช็อปอะค่ะสิ่งที่มันเห็นได้ชัดเจนเลยคือการวางแผนในการคิดในเชิง business มากขึ้นการคิดว่าทำยังไงให้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่มัน sustain เพราะว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจริงๆแล้วในงานออกแบบหรือว่าไม่ว่าในงานอาชีพอะไรก็ตามอะท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องหาวิธีที่ทำให้ตัวเราเองอยู่ได้แล้วถ้าสำหรับมุมมองพวกเราก็คือตอบแทนทางสังคมได้ด้วยในเวลาเดียวกันซึ่งไอ้โมเดลตรงนี้หรือว่ากระบวนการที่มันผ่านมาค่ะมันเหมือนมันฟอร์มให้เราค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆเห็นไอ้ช่องโหว่ว่าจริงๆตรงไหนที่มันยังไม่ได้ตอบตรงนั้นแล้วก็มันจะแก้ไขยังไงได้บ้างเพื่อ develop งานต่อไปในอนาคตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่าเราอาจจะยัง เนื่องจากว่าการที่เราจะทำให้ พัฒนาพื้นที่สีเขียวให้ได้หลากหลายพื้นที่มากขึ้นเนี่ยอาจจำเป็นจะต้องมีการวางแผนในเรื่องของโมเดลธุรกิจโมเดลอนาคตว่าควรจะเริ่มต้นอย่างไรควรจะคิดถึงว่า งานของเราเนี่ยมีข้อบกพร่องอะไรบ้าง ซึ่งผมคิดว่าเมื่อมาที่เนี่ยทำให้เราได้เรียนรู้ว่าเรามีปัญหาอะไรที่ต้องพัฒนา แล้วก็ มีเรื่องใดบ้างที่เราต้องคิดเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดไอ้ผลงานนี้ให้เกิดขึ้นเป็นจริงได้ แล้วก็สามารถต่อยอดไปในอนาคตได้ครับ
ที่อธิบายมาว่าเราเป็นกลุ่มที่ทำงานประกวดมาตลอดทีเนี้ยมันก็จะมีงานฝั่งที่เป็น architecture บ้างหรืออะไรบ้าง แต่ว่าถ้าพูดถึงในสเกลเมืองหรือพื้นที่ว่างที่เราจะมาทำกับ Design Hero เลยเนี่ยอันเนี้ยจริงๆแล้วว่าเราเพิ่งเริ่มเนาะยังไม่ได้ถึง phase ที่มันเป็นการ implement project ดังนั้นมันเลยเป็นจังหวะที่ตรงพอดีว่าเรามีความสนใจกับตรงนี้เรากำลังฟอร์มไอเดียตรงเนี้ยเราโครงการนี้มันเปิดขึ้นมาพอดี เราก็เลยมองว่าโอเคในเมื่อเรามีก้อนไอเดียไอเนี้ยทำยังไงให้มันฟอร์มแล้วมันแข็งแรงขึ้นเราก็เลยสมัครกันเข้ามาค่ะ
ก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ดีครับ เหมือนว่า เราได้เรียนรู้ในการทำธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญเลย เพราะต่อไปก็ นอกจากจะ อยากจะทำเรื่องแบบนี้ให้เป็นจริงได้มันก็ต้องมีการเรียนรู้พวก แบบแผนธุรกิจ ก็ผมว่าตอบดีครับ แล้วก็คิดว่า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องหรือต่างๆที่สนใจเนี่ยก็ควรที่จะมาเข้าร่วม รู้สึกว่าอยากจะให้ผู้ที่สนใจนะครับคิดจะทำธุรกิจที่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับสังคมไม่ว่าเกี่ยวกับ เพราะว่าน้องๆหลายคนที่มาเข้าร่วมเนี่ยก็เห็นได้ว่า มีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งนอกจากที่เราจะได้เรียนรู้เรื่องของการทำธุรกิจแล้วเนี่ยเราจะได้เจอกับ น้องๆหรือเพื่อนๆที่มีความคิดที่ต้องการทำธุรกิจร่วมกัน หรือว่าทำธุรกิจ
ดีไซน์
ดีไซน์ ในรูปแบบต่างๆเนี่ยเราคิดว่าการมาครั้งนี้ หรือในอนาคตเนี่ยก็จะสร้างประโยชน์ให้กับ ทุกๆคนนะครับเพื่อที่ได้เจอหรือว่าได้ connect กับเพื่อนที่มีแนวคิดเดียวกัน แล้วก็สามารถต่อยอดธุรกิจในอนาคตไปได้ครับผม ทาง Instagram นะครับใช่ครับ Domestic City Unit ครับผม
จะกดเลยไหม